สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ไม่ได้มาเที่ยวป่าเที่ยวเขาครับมาเลาะอยู่ข้างไร่อ้อย พามาชม ไมยราบไทยครับ หรือว่าไมยราบหนามแข็ง คือลักษณะของใบเนี่ยจะเป็นคล้ายๆสีเขียวออกเข้มๆครับ ออกไปทางน้ำตาลครับสีน้ำตาล เป็นสมุนไพรใกล้บ้านแล้วก็เป็นสมุนไพรใกล้ตัวอีกชนิดหนึ่งครับ เขาจะมีใบเล็กๆเรียงเป็นคู่ เวลาเราไปถูกเนี่ยเขาจะหุบได้สักระยะหนึ่งเขาก็จะบานอย่างเก่า คือเมื่อคลิปก่อนๆผมเคย นำไมยราบป่าหรือว่าไมยราบหนามอ่อน เอามาลงในช่องไว้ คลิปนี้ก็เลยมาเจอกับไมยราบไทยซึ่งเป็นสมุนไพรครับ ก็เลยนำมา ลงอีกครั้งหนึ่ง ในสมัยก่อนๆนะถ้า เราเป็นโรคคันโรคผิวหนังเช่นผดผื่น ลมพิษออกหัด เขาก็จะเอา ไมยราบเนี่ยครับ เอามาต้ม แล้วก็ทาบริเวณผิวหนัง บางคนก็จะใช้อาบเลย ก็จะเป็นในสมัยก่อนๆนะครับที่ใช้วิธีนี้ สมัยนี้เขาก็มียาแผนปัจจุบันเยอะแล้วครับ หรือถ้าเกิดเป็นพวก แผลผุพองก็ เอาใบไมยราบนะครับเอาไปตำโขลก ผสมเกลือแล้วก็ เอาโปะที่แผลก็จะช่วยได้ครับ หรือบางคนเขาก็นิยมเอาใบเนี่ยไปตากแห้งแล้วก็เอามา ชงกิน เป็นน้ำชาครับ บริเวณ ลำต้นเขาจะมีหนามแล้วก็จะมีสีออกน้ำตาล ครับก็เก็บภาพ ไมยราบไทยครับไมยราบหนามแข็งเอามาแบ่งปันเอามาฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมกันครับ ก็เป็นสมุนไพรใกล้บ้าน หาได้ตามหลังบ้านตามป่าละเมาะ ซึ่งไม่ไกลจากบ้านก็ยังพอมีให้เห็นครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ